ค่ะวันนี้จะมารีวิวลูกอมยักษ์ แกะได้แล้ว แกะไม่ได้ จะแกะ
แกะยากเหรอลูก
ใช่
อ๋อ พี่แกะได้แล้วช่วยน้องหน่อยนะคะ น้องไม่มีแรงน้องเป็นคนตัวเล็กๆอยู่ อุ๊ย อะไรอ่ะ
ไหน อยากกินนะ ยังไม่ได้
รอพี่เอ๋ยแกะก่อนนะครับ ของพี่เอ๋ยแกะยากไหมน่ะของน้องอ่ะ
ยากมาก
พี่ค่อยๆดึงนะลูก
โอ้ยร้อน เอ๊ะไม่เห็นเย็นเลย
น้องจะทำอะไรครับ เดี๋ยวตกครับนั่งดีๆครับ อันนี้แกะนานเนาะ
เก็บ ไม่ได้
โอ้ยล่วงเลย
โอ้ย
ลุ้นเหรอ ลุ้นกับพี่เอ๋ยเหรอไอซ์ พี่เอ๋ยไม่เสร็จสักทีอ่ะลูก <laughs> เป็นไร โอ้ยอย่าทำพี่เอ๋ยสิครับไม่เอาไม่ดีโอ้ทำตัวเองเอาเป็นไร เป็นพระราชาเหรอทุกเขิน ได้ไหมคะ อ๋อจะได้ละ ออกแรงนิดนึง พี่เอ๋ยทำไม่ได้แสดงว่ากินข้าวน้อยใช่ไหม
กินข้าวเยอะ
โอ้โหพี่เอ๋ยเก่งมากพี่เอ๋ยทำให้น้องไอได้แล้วทุกคน
เห็นไหมหนูบอกเลยว่าหนูกินข้าวเยอะ
อ๋ออุ้ย ติดยังติดอยู่เลยทุกคน ทุกคนยังติดอยู่เลยทุกคน โอ้ยใช้ฟันเลยเหรอลูกระวังฟันหักนะ อ๋อมาแล้ว ไหน ไหนดูสิ
ร้อน
มันเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่เดือดเสื่อง
ไหนดูสิมันคืออะไร
มันเป็นลูกอม
ลูกอมเหรอคะ
เล็กๆ
ไม่กี่อันนะลูก
มี
ไหนเอามาดูสิเอามาดูสิมีกี่อัน โอ้ มี6 อันเหรอ
นี่ของไอซ์มีด้วย
อ๋อไหนของน้องไอซ์ไหนดูหน่อยสิครับมีสีอะไรมั่งลูก
มีติอันนี้มีติตรง
อ๋อมีกี่อันครับ
หนูชอบรสอันนี้ เฮ้ยอยากก่อนนะ
มีกี่อัน
สีชมพู2สีส้ม2สีน้ำเงิน1สีเขียว1
ลองชิมสิอร่อยไหม
กินสีอะไรก่อนนะกินสี เขียวก่อนไหม กินสีเขียว กินสีนี้ก่อน
น้องไอซ์จะเอาสีน้ำเงินก่อน
สีเขียวก่อน
แกะ ลองชิมสิ
เดี๋ยว ไอแกะไม่ได้
กินเสร็จแล้วต้องทำยังไง
แปรงฟัน
อ๋อรู้ด้วยเหรอทุกคน
มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้
ลอง
ไม่ได้ นะ ว่า
ให้พี่เอ๋ยแกะให้ครับ
แบบนี้
ของพี่เอ๋ยเป็นอย่างนี้เหรออ๋อ พี่เอ๋ยแกะให้น้องหน่อยค่ะ
หอม ไอ้ยาแล้วสิลูกอมยาเลยเนี่ย
เก็บไว้นะครับ ปิดฝาด้วยครับทุกคน
แล้วเหมือนที่ดูดซ่วม
อ๋อเนี่ยเหรอเขาเรียกว่า ลูกอมที่ดูดซ่วมเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันเป็นลูกอมยักษ์
อ๋อ ลูกอมยักษ์
ไปโหลดตอนไอนะอย่าโหลดตอนไอไอแกะให้ได้อีกแล้ว
โอ้โห แล้วมันก็มีที่ถือด้วยใช่ไหม
มันมีที่ตื่นด้วยมันเป็น
ทำเป็นคาถาได้ด้วยใช่ปะอ่ะลองทำคาถา ตึงตึง
เหงื่อแตกทั้งเธอ
ตึง
แล้วไม่โดน เหงื่อแตกอีกแล้ว
เพิ่ง
แม่ก็ไปดูเอดิ
แอร์เป็นเพิ่งเปิดลูก มันก็ร้อนอย่างเงี้ยค่ะมันเพิ่งเปิดค่ะ เสร็จยังคะพี่เอ๋ยน้องรออยู่ค่ะ
ลุ้นอีกแกเดี๋ยวลุ้น
น้องน้องใจจดใจจ่อรอพี่เอ๋ยอยู่ค่ะ
อร่อย
แล้วไม่ชิมของน้องอ่ะเอ๋ยตลกแล้ว
เอาไหม
อ่ะทำยังไงครับน้องไอซ์พี่เอ๋ยเอาให้ทำไงครับ
จับต้นหอม
อ่ะชิมแล้วเป็นไง
อร่อย อร่อยไม่อร่อย
อร่อยเหรอคะ
ไม่อร่อย
ทำไมของหนูไหมอ่ะ
ไม่ชอบกินรสแอปเปิ้ลน่ะ
อ่ะเอาสีเขียวรสอะไรอ่ะ
ลองกินดิ แอปเปิ้ล ไม่อร่อยอ่ะ
อ่ะให้น้องไอชิมสิ
ไอลองกิน
ไม่เอาน้องไอไม่เอา
อันนี้เลย
น้องไอชอบอันนั้นอ่ะบ๊ายบายเด้อ
ไม่ไรไอ
บ๊ายบาย
อะไร
อาจจะบายบ๊ายบายยิ้มหล่อๆ